อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับผม chapter ห้าเรื่องจริงไม่อิงนิยายโอเคอันนี้คือ cover ปกของตอนนี้ อาการให้ดู คือเล่มนี้เขาจะประกอบด้วย illustration ประมาณนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าจะมีคนหนึ่งคนที่ส่องกระจกอยู่ใช่ไหมแล้วก็ใน ตรงนี้ก็จะมีบางตัวที่มันชะโงกหน้าอยู่ตรงริมประตู อ่ะเราจะเข้าสู่ chapter ห้านะครับเรื่องจริงไม่อิงนิยายก่อนเริ่มเรื่อง ใครฟังจนจบแล้วก็เดี๋ยวสามเล่มเราจะมาโลหาผู้โชคดีสามคนครับหนังสือเล่มนี้เลยประมาณสามร้อยบาทจะมีสามคนที่ได้ไปโดยที่ไม่ต้องไปตามซื้อหนังสือนะครับผมโอเค ชื่อว่าเรื่องจริงไม่อิงนิยายโอเคครับเริ่ม ผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้ ผมแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครในโลกเคยได้ยินมาก่อนอันอันนี้เกริ่นเกริ่นเป็นเป็นพล็อตสั้นๆเกริ่นมาก่อนบทนะ การค้นพบครั้งใหม่ที่หน้าประวัติศาสตร์จะต้องจารึกแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าคุณเองก็พิสูจน์ได้เหมือนกัน ผมอยากจะให้คุณตั้งใจฟังดีๆนะเวลาของผมเนี่ยเหลืออยู่อีกไม่มากแล้วเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังต่อไปนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่อยู่ในตัวของพวกเราทุกคนไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากหรือว่าซับซ้อนอะไรเพราะทุกอย่างมันล้วนเกิดขึ้นกับเรามานานมากแล้วเพียงแต่เราไม่เคยฉุกคิดขึ้นมาคุณค่อยๆคิดตามผมไปนะแล้วมาดูกันว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดนั้นน่ะเป็นจริงหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นอย่าโมเสียเวลาผมขอเข้าเรื่องเลยอ่ะ เมื่อกี้ introduce เขียนเออผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ คุณเชื่อไหมว่ามนุษย์ทุกคนน่ะมีสองวิญญาณในตัวเองอ่ะอันนี้เกิดมาแล้วก็ใส่ตัวไหนนะมนุษย์เราทุกคนน่ะมีสองวิญญาณในตัวเอง ในห้องสี่เหลี่ยมขนาดเล็กที่ภายในมันเต็มไปด้วยชั้นหนังสือตู้แล้วก็กล่องเอกสารหญิงชายคู่หนึ่งกำลังนั่งถกปัญหากันอยู่บนเก้าอี้หนังเก่าๆสีดำด้วยสีหน้าที่ดูเคร่งเครียด เวลานั้นฝ่ายชายเนี่ยผู้มีแววตาแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจกำลังจ้องมองไปยังดวงตากลมโตของหญิงสาวที่กำลังตั้งใจฟังถึงสิ่งที่เธอจะไม่มีวันนึกถึง แม้สีหน้าของเธอจะดูอิดโรยเนื่องจากสภาพร่างกายเริ่มจะอ่อนแอลงละแต่เขาก็พยายามเรียบเรียงสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่เพื่อบอกเล่าให้เธอได้เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเขาจึงคิดเช่นนั้นโอเคเขาพูดว่ามนุษย์ทุกคนมีสองวิญญาณข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่พวกเราถือกำเนิดขึ้นมาขณะพูดเนี่ยหญิงคนดังกล่าวเห็นชายที่อยู่ตรงหน้านี้เอนตัวเข้ามาหาเธอเล็กน้อยด้วยภาษากายเช่นนี้ทำให้เธอรู้ว่าในทันทีต่อไปนี้เนี่ยเธอกำลังจะได้รับฟังถึงสิ่งที่มีความสำคัญอยู่อย่างยิ่งอย่างยิ่งยวดภายต่อจากนี้ก็คือกำลังจะพูดเหมือนถึงสำคัญแบบคนเรามันเป็นภาษากายนะแบบจะจะพูดซีเรียสใช่ไหมครับอย่างเงี้ย เออเข้ามาแล้วกับตั้งใจฟังอะไรประมาณนี้นะเออเห็นละคือไอ้หมอคนเนี้ยเป็นจิตแพทย์ที่กำลังคุยกับคนไข้อยู่เออกำลังคุยนะ คนไข้กำลังจะเล่าให้หมอฟังหมอผู้หญิงนะ ถ้าจะบอกให้ถูกต้องต้องบอกว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ตัวอสุจิหรือว่าสเปิร์มของเราเนี่ยกับไข่เนี่ยกับรังไข่เนี่ยทั้งของฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยได้ทำการผสมกันแล้วนั่นแหละ นี่คือจุดเริ่มต้นของมนุษย์ทุกคนที่จะมีวิญญาณสองคนนะทุกคนทุกคนมีวิญญาณสองคน พวกมันทั้งสองเนี่ยเกิดจากสิ่งมีชีวิตและก็พวกมันเนี่ยก็มีชีวิตและก็ตายได้ดังนั้นคือในตัวของพวกมันเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจึงมีวิญญาณดวงน้อยเป็นของตัวเองเขาเว้นวรรคนิดหนึ่งก่อนพูด และการผสมกันของทั้งสองนั้นก็ย่อมหมายรวมถึงว่าการที่วิญญาณดวงน้อยทั้งสองดวงเนี่ยได้ประสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ถึงตรงนี้หญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยเริ่มทำท่าทีฉงนก็คืองงที่ฟังของกูกูกูฟังเราอยู่ว่าเนี่ยเออ เธอทำหน้ามุ่ยพร้อมกับถามคำถามที่เธอฟังแล้วยังรู้สึกขัดแย้งตั้งแต่เริ่มได้ยิน ตามที่ฉันรู้เนี่ยน้ำอสุจิกับไข่เนี่ยถือว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะตามที่ฉันเคยเรียนมาเนี่ยการที่จะถือว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตได้นั้นเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติครบห้าประการก่อนไม่ใช่เหรอแต่ว่าตัวอสุจิคุณเนี่ยขาดที่คุณหมายถึงนะขาดคุณสมบัติหนึ่งในห้าข้อเหล่านี้ไปคือพวกมันไม่สามารถสืบพันธุ์ด้วยตัวเองได้มันแบ่งตัวเองหรือมีลูกเป็นของตัวเองไม่ได้จนกว่ามันจะได้ปฏิสนธิอ่ะฮะก็ประมาณว่า <laughs> ถ้าพูดตรงคือถ้ามนุษย์ไม่ไม่ปะกันเนี่ยคืออสุจิกับสเปิร์มรังไข่เนี่ยมันมันจะไม่สามารถมาเจอกันได้เพราะฉะนั้นคือมันขาดข้อนี้ไปที่จะ ผสมพันธุ์กันเองแล้วก็เกิดลูกด้วยกันเองอะไรประมาณนั้นจะคือมนุษย์ต้องปะกันก่อนเข้าใจปะ ชายคนนั้นรับฟังอย่างตั้งใจลึกๆแล้วคำถามนี้เนี่ย ไม่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจนะเท่าไหร่เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนคิดเห็นแย้งแบบนี้กับเขาและเพื่อความคลายข้อสงสัยลงเขาจึงเริ่มเล่าต่อว่าก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วข้างต้นนะครับว่าพวกมันน่ะมีชีวิตพวกมันถือกำเนิดดำรงอยู่และตายได้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตามหลักการที่ว่าเอ่อการที่มันมีสิ่งชีวิตนั้นหรือที่หลายคนมักจะเรียกมันว่าเซลล์ก็คือมีชีวิตตัวเองใช่ไหมหรือชิ้นส่วนชีวิตนั้นเนี่ยภายในของมันเนี่ยก็จะมีวิญญาณดวงเล็กๆอยู่เหมือนที่ผมบอก เจ้าของเนี่ยก็คือเหมือนแบบ <laughs> วิญญาณเจ้าของน้ำอสุจินั้นก็คือจะถูกใส่เข้าไปในสเปิร์มติดตัวติดตัวคือมันมีวิญญาณตัวเองนะเพียงแค่ไม่เคยมีใครพิสูจน์มันว่ามันมีวิญญาณจริงหรือเปล่าในพวกสเปิร์มนั้น ชายคนนั้นเว้นวรรคนิดนึงก่อนมาถึงตรงนี้นะ เขาได้รู้สึกว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าเออก็คือพยายามอธิบายข้อนี้ไปแล้วเออถือไพ่เหนือกว่าเล็กน้อยเขานิ่งเงียบและรอคอยคำถามจากอีกฝั่งหนึ่งที่พร้อมจะรับฟังเขาและตอบไขข้อสงสัยไปแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีวิญญาณสองดวงนี่คะอ่ะหมอแย้งขึ้นมา เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็บอกเองว่าทั้งสองมันรวมกันเป็นหนึ่งเออ อ่ะหมอครับเป็นคำถามที่ดีชายคนนั้นนึกชมเธออยู่ในใจที่เธอคิดอะไรได้ไวขนาดนี้เขาพยักหน้าคล้อยตามเธอเบาๆไปก่อนที่เขาจะเริ่มตอบคำถามว่าซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นคำตอบที่ได้ผ่านกระบวนการคิดมาหมดแล้วเว้ยคือมีคนถามมาตลอดแล้วไอ้คำถามเลยนะของเขาเป็นอย่างดีคือคำถามนี้คือถามมาตลอดมาก อืมหมอครับคือมันเป็นอย่างนี้นะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือแม้พวกมันเนี่ยจะหล่อหลอมรวมกันแต่มันก็จะมีวิญญาณใดวิญญาณหนึ่งดวงหนึ่งเนี่ยที่โดดเด่นออกมาจากมนุษย์ของเราเออคือมันจะเด่นออกมาแล้วก็ควบคุมร่างนั้นไว้ก็คือมนุษย์อย่างเราเนี่ยร่างกายหยาบเนี่ยส่วนวิญญาณอีกดวงหนึ่งจะไม่มีบทบาทส่วนมากก็จะมีอยู่เพื่อให้คำปรึกษาเพียงแค่นั้น สิ่งที่เขาอธิบายหมายถึงว่าอสุจิกับรังไข่ผสมกันปุ๊บก็คือเกิดเป็นเราใช่ไหมจะมีหนึ่งดวงอ่ะควบคุมร่างเราและอีกหนึ่งดวงอ่ะมันมันจะไม่ไม่สามารถควบคุมร่างเราได้แต่ว่ามันเป็น ให้คำปรึกษาเออเหมือนแบบให้คำปรึกษาวิญญาณที่ควบคุมร่างอยู่อะไรมานะทีนี้ไอ้หญิงสาวคนนี้ก็ทำหน้าสงสัยว่าอะไรวะเนี่ยแต่ว่าไม่ทันที่เธอจะได้สอบถามไปนะฝ่ายชายก็เริ่มอธิบายต่อว่าผมอ่ะมีหลักฐานในเรื่องนี้ไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยขณะพูดเขาก็ได้จ้องมองไปยังดวงตาอันใสซื่อของฝ่ายหญิงซึ่งในขณะนี้คือเขารับรู้ได้ว่าเธอเริ่มรู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นเริ่มที่จะคิดตามแล้วในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคุณเคยคุยกับตัวเองบ้างไหม สอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งและสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ได้คำตอบนั้นมาจากความเงียบภายในหัวของคุณที่ไม่อาจยังถึงได้อย่างเช่น คุณถามตัวเองว่า เที่ยงนี้เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยเราจะกินอะไรดีระหว่างก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดกับข้าวมันไก่เจ้าอร่อยที่กินเป็นประจำและไม่นานเนี่ยคำตอบเนี่ยจู่ๆมันก็จะเด้งขึ้นมาเว้ยว่าอืมไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่าข้าวมันไก่เพิ่งจะกินไปเมื่อวานเองเปลี่ยนบ้างก็ได้ไอ้คำตอบเนี่ยคือมันจะอยู่มันก็เด้งฟุดขึ้นมาแล้วแบบอ๋อเออกูจู่ๆกูอยากกินนี่ว่ะอะไรมันอ่ะคือผมว่าทุกคนน่าจะเป็นนะ หรือว่าอย่างตอนที่เราชั่งใจว่าเรากำลังจะเลือกลิปสติกสีไหนดีระหว่างโทนแดงหม่นที่ดูเข้มนิดนึงดุดันดูเป็นสาวแซ่บกับโทนสีชมพูอ่อนดูหวานที่ทาได้ทุกวันดูเป็นลุคหวานๆน่ารักน่ารักนะ และสุดท้ายเราก็จะได้คำตอบว่าอืมเอาเป็นโทนแดงหม่นดีกว่ามันดูเร่าร้อนดีจู่ๆคำตอบนี้มันจะโผล่ขึ้นมาอ่ะเอาแดงหม่นดีกว่าอะไรทำนองเนี้ยเออแล้วก็เว้นวรรคพูดนิดหนึ่งนะ นั่นแหละคือหลักฐานที่บอกว่าคุณน่ะที่เป็นดวงวิญญาณหลักเนี่ยกำลังคุยกับดวงวิญญาณที่เป็นดวงน้อยของคุณอีกดวงหนึ่งภายใต้เงาคิดคุณกำลังขอคำปรึกษาจากเขาและที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณก็คอยที่จะให้คำแนะนำของคุณแล้วก็แทรกเหตุผลเข้ามาว่าทำไมคุณจะต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือทำไมคุณจะต้องเลือกลิปสติกสีแดงอะไรประมาณนี้คือจู่ๆมันคำตอบไม่ได้โผล่เว้ย ขณะพูดเนี่ยเขาแอบสังเกตอากัปกิริยาของคู่สนทนานี้ก็คือแบบเออหมอผู้หญิงก็ดู อืมอืมอย่างนั้นเองเหรอการพยักหน้าเพียงเล็กน้อยที่เขาเห็นคือนั่นก็บ่งบอกแล้วว่าเออทำให้เขารู้ว่าในตอนนี้เนี่ยเธอเริ่มที่จะรู้สึกคล้อยตามแล้วแต่เขาก็ยังมีเหตุผลอื่นที่จะคอยตอกย้ำและก็สนับสนุนความคิดนี้ในเรื่องของเขาเนี่ยที่กำลังบอกนะว่า อสุจิรังไข่เกิดมาเป็นเรามันมีวิญญาณสองตัวในร่างนี้ประมาณนั้น คุณรู้จักโรคหลายบุคลิกไหมหรือ ดี ไอ ดี อ่ะเออชายคนนั้นเริ่มตั้งคำถามต่อนะ อ๋อรู้จักค่ะในวงการจิตแพทย์เนี่ย เราเรียกกันอีกในชื่อหนึ่งว่าโรคหลายอัตลักษณ์ใช่ไหมครับอันนี้ชื่อไทยนะโรคหลายอัตลักษณ์ถือเป็นโรคจิตเวชประเภทหนึ่งคือ ผู้ป่วยเนี่ยจะมีบุคลิกมากกว่าหนึ่งคนในตัวเอง ในในหนังเรื่อง Split มี กี่คนวะยี่สิบยี่สิบสามอะไอ จำชื่อเรื่องไม่ได้ Split มั้งเออยี่สิบสามคนนั่นเท่ากับว่าน่าจะมีวิญญาณยี่สิบสามยี่สิบสามตัวในในคนเดียวนะโอเคต่อต่อ ถือเป็นโรคจิตเวชประเภทหนึ่งผู้ป่วยจะมีบุคลิกมากกว่าหนึ่งในตัวเองใช่ไหมและก็จะสลับกันไปมาซึ่งทั้งความจำการรับรู้หรือว่าความคิดต่างๆเนี่ยจะแยกออกจากกันตามแต่ละบุคคลไปผู้ป่วยหลายรายจะไม่สามารถจดจำตัวเองได้เมื่อบุคลิกของตนเปลี่ยนไปใช่ไหมคะแล้วเรื่องเรื่องนี้มันทำไมเหรออ่ะก็ถามนะ เออโรคโรคหลายบุคลิกไปถึงว่าสมองสมองไม่ซิงค์กันเหรอวะหมายแบบ ตอนเช้าผมเป็นคนนี้ตอนตอนกลางวันผมเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยคือคนกลางวันจะจำตอนเช้าใช่ไหมอันนี้เพิ่งรู้คือแบบเหมือนแบบแม่งแม่งข้ามแบบสวิตช์ไปอีกคนนึงแหละเออมันดูน่ากลัวอยู่นะ ครับผมจะบอกว่าแม้สาเหตุทางการแพทย์เนี่ยจะระบุว่ามันเป็นกลไกของร่างกายเพื่อป้องกันตนเองจากการถูกทำร้ายหรือว่าถูกทารุณกรรมเพื่อไม่ให้จดจำหรือว่าเจ็บปวดกับช่วงเวลาที่เลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือการที่ดวงวิญญาณอีกดวงนึงเนี่ยออกมารับหน้าที่แทนต่างหากเออหมายถึงว่าที่เขาจะบอกว่าไอ้โรคสองบุคลิกอะ คือวิญญาณของคนคนนั้นอะแม่งสลับกันได้ไป สลับกันรับหน้าที่มันก็เลยกลายเป็นอีกคนหนึ่งเข้าใจปะแทนที่แบบมนุษย์ปกติคืออ่ะวิญญาณตัวนี้คือครอบครองกายหยาบนี้อีกดวงหนึ่งคือให้คำปรึกษาเฉยแต่ว่าคนที่เป็นโรคสองบุคลิกคือมันจะสลับ กดแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสลับเป็นอีกคนหนึ่งกลับมาได้ประมาณนั้นเขาก็จะสื่อสารว่า ถ้าเกิดว่าคิดในมุมนี้เนี่ยจะอธิบายง่ายว่าทำไมร่างกายของคนเราเนี่ยถึงมีหลายบุคลิกได้และเหตุใดเราถึงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากอีกบุคลิกหนึ่งไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆด้วยมีอีกดวงวิญญาณหนึ่งที่มายึดร่างเราไปเองก็คือสลับไปก็คือจำไม่ได้ก็คือเหมือนแบบปิดสวิตช์แล้วก็หลับไปเลยอ่ะเออตื่นขึ้นมาอีกทีคือก็จำไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะถึงตอนนี้หญิงสาวเนี่ยที่นั่งฟังอยู่ก็คือรู้สึกตื่นตาตื่นใจแบบเฮ้ยก็จริงนะมั้งอย่างที่คุณพูดนะกับสิ่งที่เธอเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกอย่างมากเธอยอมรับกับเราว่าตั้งแต่ที่เธอเรียนมาเนี่ยไม่เคยคิดมุมนี้มาก่อนเลยแม้แต่สักนิดเดียว และมันยังทำให้เราอธิบายในเรื่องนี้ได้อีกด้วยนะอ่ะผู้ชายคนนี้พูดต่อราวกับสายน้ำที่ไหลแรงคือแบบเราซัดซัดซัดคือไม่ต้องร้อยคำถามนะไม่ร้อยถามเลยชายคนนั้นดูมีท่าทีที่ว่าจะไม่จบเรื่องนี้โดยง่ายเว้ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามบอกความลับในเรื่องนี้ให้ใครต่อใครหลายคนได้ฟังแต่ไม่เคยมีใครที่จะยอมรับว่าเขาเนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงเว้ยคือหมอ มามาคุยจิตแพทย์คือหน้าที่จิตแพทย์คือต้องต้องรับฟังก่อนไม่ใช่แบบเฮ้ยที่คุณพูดมันไม่ใช่อะไรเงี้ยคือหน้าที่จิตแพทย์คือจริงไม่จริงไม่รู้แต่คือรับฟังความเห็นของของผู้ป่วยก่อนถูกป่ะเออแล้วเราค่อยแบบเหมือนค่อยๆแทรกในการรักษาไปอะไรเงี้ยเออหมอก็ตั้งใจฟังนะโอเค เวลาแห่งการยอมรับที่ว่านั้นเนี่ยมาถึงแล้วและด้วยเหตุผลสุดท้ายนี้ที่เป็นท่าไม้ตายจะทำให้เธอคนนี้เนี่ยหมอคนเนี้ยเข้าใจในเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ได้ อ่ะผู้ชายพูดต่อ การที่ใครบางคน ตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง หรือตัวเป็นหญิงแต่ใจเป็นชาย เขาทิ้งเวลาให้เธอคิดประโยคนี้ที่เขากำลังจะพูดกำลังจะสื่อเลยนะ อันที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกอะไรเลย มันก็แค่ดวงวิญญาณหลักที่ควรจะเป็นเจ้าของร่างตามเพศนั้น ตามยีนที่ถือกำเนิดนั้น เกิดสลับที่กับดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่น่าจะเป็นคนที่คอยคำปรึกษาแต่คือสลับเข้ามาปุ๊บเหมือนหญิงชายอ่ะเออสลับมาปุ๊บก็เลยร่างเป็นชาย ในใจเป็นหญิง หรือว่าร่างเป็นหญิงในใจเป็นชายอะไรเงี้ยมันสลับกันด้วยเขาเราบอกนี้ ดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคือหนึ่งในนั้นเท่านั้นน่ะก็คือเกิดการสลับกันด้วยทฤษฎีนี้สามารถอธิบายเรื่องราวทั้งหมดด้วยเหตุผลง่ายๆเพียงเท่านี้ด้วยจริงไหมก็คือ สลับเพศสลับดวงวิญญาณข้างในนะทีนี้หมอกับ เออว่ะหมอก็เริ่มเออแล้วในขณะที่แบบว่าเออเอออออยู่แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาเว้ยกรี๊ดนะขึ้นมานะ ไม่ทันที่หญิงคนนั้นจะได้ตอบอะไรจู่ๆเสียงกริ่งที่ดังมาจากไหนสักที่หนึ่งก็คือดังขึ้นมาฟื้นขึ้นมา เออหมดเวลาแล้วค่ะก็คือเป็นเสียงสัญญาณของ หมดเวลานะให้คำปรึกษาของจิตแพทย์เนี่ยเออดังขึ้นมา หมดเวลาแล้วค่ะทันทีที่เสียงกริ่งดังจบลงปั๊บหญิงคนนั้นก็สบตาชายคนนี้อยู่ตรงหน้านี้ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์แม้ทุกอย่างจะดูกระทันหันแต่ว่าเป็นสิ่งที่ชายคนดังกล่าวนี้เนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าตั้งแต่ตอนต้นนะ เขามีเวลาอยู่อย่างจำกัดเพราะว่าตอนแรกคือบอกเออผมมีเวลาอยู่ไม่มากอะไรเงี้ยจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะ และในสุดนี้คือเวลานี้มันก็จบลงแล้ว ว่าอะไรกันหมดเวลาเลยครับเนี่ยไวมากๆเลยนะครับชายคนนั้นพูดตัดพ้อต่อเขารู้สึกว่าช่วงเวลาของเขาเนี่ยที่มีต่อจิตแพทย์คนนี้นะเออก็คือมันช่างน้อยเสียเหลือเกินคือมันยังมีคำอธิบายเริ่มต้นได้อีกมากมายว่าทำไมคนเรามันมีดวงวิญญาณสองดวงนะ ใช่ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะหมอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดของคุณแล้วแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะแล้วก็หลายครั้งและหลายเหตุผลที่หมอแอบเห็นด้วยแต่ว่ามันก็ยังมีบางหลักฐานที่มันไม่มีและมันไม่ชัดเจนเลยอย่างไรคือไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวหมอจะมารับฟังใหม่อ่าหมออยากทราบถึงความคิดลึกๆของคุณเนี่ยให้มากกว่านี้วันนี้คือหมอคิดว่าเพียงเท่านี้แหละค่ะเดี๋ยวเชิญคุณไปนั่งรอด้านนอกก่อนแล้วเดี๋ยวหมอจะให้ไปรับยาที่ช่องยาสักหนึ่งสองสามเดี๋ยวหมอบอกอีกทีหนึ่งเออวันนี้หมอรู้สึกดีใจมากจริงที่ได้พบคุณแล้วก็ได้ฟังข้อมูลลึกๆแบบนี้นะคะ อ่ะ หมอครับหมอสัญญากับผมนะครับว่าคราวหน้าถ้าผมมาอีกหมอจะรับฟังเรื่องราวนี้ของผม อ่ะได้เลยค่ะไว้มาใหม่นะคะพูดเสร็จปั๊บหมอก็ผายมือเชิญออกไปแล้วก็ไปรับยาข้างนอกนะเออซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนไข้เนาะเธอจ้องมองตามชายคนนั้นไปที่ประตูกำลังเปิดประตูปื้อออกไปนะมองแผ่นหลังตามเข้าไปหนึ่งในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทหรือ ก็คือโรคจิตเภทอ่ะเออคนนี้เขาเป็นคือการทำจิตบำบัดหรือว่าการพูดคุยกับผู้ป่วยถึงแม้ว่าไอ้สิ่งที่เขาคุยมาหมอจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามคือจะต้องรับฟังผู้ป่วยไว้เพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกสบายใจแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ยังมีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นมาในใจ ตกลงชายคนนี้เขาเป็นอัจฉริยะหรือว่าเป็นคนที่มีแค่ความคิดผิดปกติกันแน่เพราะจากการที่ฟังคำที่เขาพูดมาเนี่ยคือมันก็ดูมีน้ำหนักแบบครึ่งครึ่งกลางๆก็คือเหมือนแบบคนมีความคิดเขาคิดออกมาแล้วแต่แล้วคือ ขณะที่หมอกำลังคิดแบบนี้ว่าไอ้คนนี้มัน <coughs> เป็นคนฉลาดหรือว่าเป็นแบบเหมือนแบบพูดไปเรื่อยกันแน่นะ มีเสียงกระซิบดังมาจากไหนไม่รู้ดังเข้ามาในหัวหมออืมฉันว่าเขาน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะ เสียงนั้นดังมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งในหัวของหมอท่ามกลางความเงียบในเงาคิดของเธอเธอชะงักความคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะเริ่มสำรวจตัวเองในเสี้ยววินาทีนั้นแต่ไม่ว่าเธอจะใช้ความพยายามสักแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถตอบกับตัวเองได้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเสียงที่คอยตอบคำถามเธอในทุกคำถามในอยู่ทุกวันเนี่ยดังอยู่ในใจเนี่ยมันมาจากใครเสียงนั้นเป็นเสียงของใครกันอ่าอันอันนี้คือเรื่องราวของหมอจบไปแล้วทีนี้คือ part สุดท้ายของตอนอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวของคนเขียนที่เขาเขียนว่าเออไอเรื่องที่เราฟังเมื่อกี้มันเกิดมันเกิดจากไอเดียอะไรเว้ย มันจะเดี๋ยวนะเขาจะเขียนว่าหักมุมทางความคิด ว่าเขาเขียนว่านะอันนี้ปิดปิดท้ายบทนะเขาบอกว่า นานมากแล้วที่ผมเคยเขียนหนังสืออีกเล่มนึงเออที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากอันนี้เขาเขียนมานะเป็นหนังสือทำมือเล่มแรกที่ทดลองทำและก็พิมพ์แจกไปให้กับเพื่อนไม่กี่คนจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขียนถึงเรื่องของการออกล่าฝันซึ่งมีเนื้อหาในแนวผจญภัยโดยจะดำเนินเรื่องราวผ่านบทพูดของตัวละครสองคนทั้งเรื่องเนี่ยทั้งคู่จะปรึกษากันไปมาร่วมกันแก้ไขปริศนาแล้วก็ช่วยกันหาทางออกแต่ก็เป็นอย่างที่รู้จักกันคือในตอนท้ายของเรื่องคือผมก็จะเฉลยว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยการพูดคุยกันของสองตัวละครเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในความคิดของคนคนเดียวเท่านั้นอันนี้คือเหมือนใจคือพูดโต้ต่อไปกันมาแต่สุดท้ายคือหักมุมว่าเออมันมันคือคนคนหนึ่งที่นั่งมองทะเลแล้วก็คิดอยู่ในหัวเองอะไรประมาณนี้นะเออพอจะเข้าใจนะ มันเป็นการพูดคุยกันสองตัวละครที่เกิดขึ้นภายในความคิดของคนคนหนึ่งเท่านั้นหรือว่าพูดง่ายๆคือพระเอกของเรื่องเนี่ยพูดคุยกับตัวเองมาตั้งแต่ต้นและเขาก็ทำทุกอย่างได้สำเร็จจริงๆแล้วคือตัวเขาเองด้วย ย้อนกลับมาดูเนื้อหาตอนนี้แน่นอนว่าในชีวิตจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้พูดคุยกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะคิดอะไรทำอะไรนะหรือต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไม่เอาดีไม่ดีไปหรือไม่ไปกินอะไรดีไม่ว่าจะในขณะไหนในเสี้ยววินาทีเนี่ยผมมักจะสอบถามกับใครอีกคนหนึ่งภายในหัวตลอดเวลาแบบอัตโนมัติ และก็เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีหนึ่งโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวคงตอบชัดๆไม่ได้ว่าจะมีใครอีกคนหนึ่งอยู่ตัวเราจริงไหมและวิญญาณในตัวอสุจิกับรังไข่น่ะที่แบบเกิดมาตอนต้นเรื่องนะจะมีอยู่จริงหรือเปล่าถ้าผมบอกว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงตอนนี้คือก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อมันอย่างไรสอบถามใครคนหนึ่งที่อยู่ในหัวของคุณดูว่าคุณเชื่อเรื่องราวนี้หรือเปล่าอ่ะเป็นการปิด chapter ห้าที่ ก็ทิ้งไว้ให้เราคิดประมาณนั้นมัน ใช่ไหมมันมันไม่ใช่การหักมุมแบบเนื้อเรื่องหักมุมอะแต่ผมคิดว่ามัน ก็อย่างที่เขาใช้คำอะหักมุมทางความคิดอะแล้วเราก็จะมาคิดต่อว่าเออ บางทีเรา ถามกับตัวเองแล้วจู่ๆมันคำตอบไม่มาจากไหนวะไปถึงแบบ เชี่ยกินอะไรดีวะ อะไรเงี้ยแล้วแล้วแบบ จู่ๆก็แบบอยากกินอย่างนี้สักสักงั้นอะอะไรเงี้ยทั้งที่ตอนแรกคือแม่งยังแบบเออจะซ้ายหรือขวาดีอะไรเงี้ย มันก็เป็นบ่อยเลยเว้ย แต่แต่ ผมว่าถ้าถ้าจะเอาแฟกต์จริงๆผมว่าต้องให้แพทย์มาตอบหมายถึงว่าแพทย์เกี่ยวกับจิตวิทยามาตอบว่าเออในความจริงคือคนเรา ตอนแรกนึกถึงสองอย่างว่าจะกินข้าวผัดหรือก๋วยเตี๋ยวดีจู่ๆความคิดนี้มันโผล่ขึ้นมาเป็นเพราะว่าความเบื่อจากอีกอย่างหนึ่งที่มันสะสมกันมาหลายวันอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเหตุผลอะไรประมาณนั้นนะบางที่แบบให้ความคิดมันเด้งขึ้นมามันฉีกขึ้นมาตอนที่อ่านไลฟ์ที่แล้วก็เป็นเหมือนกันก็ประมาณเนี้ยผมคิดว่าทางเล่มเนี้ยมันก็จะมีการแบบว่าเหมือนที่ผมเขียนในคำคำนิยมอ่ะ เออก็คือที่ผมเขียนนั่นเนี้ยถ้าเกิดว่าใครได้หนังสือไปแล้วลองไปอ่านนะผมจะบอกว่าคนเขียนเขาว่าเขาหยิบเขาหยิบจุด trigger ในชีวิตประจำวันของเขามาเขียนไว้อย่างไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เกิดจาก ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แบบเออเหมือนเออเรื่องทำไมเราจู่ๆเรามาคิดถึงเรื่องนี้ได้ว่าจู่ๆมันเด้งขึ้นมาเหมือนเหมือนมีคนอีกคนนึงคอยให้คำปรึกษาเขาก็แต่งเป็นเรื่องมาใช่ไหม เออผมคิดว่าทางเล่มเนี้ยมันมาจากอะไรแปลกๆนึงที่มันเกี่ยวข้องกับความคิดของคนเราแล้วมันก็กลั่นออกมาเป็นเรื่องราวเป็นวรรณกรรมแล้วก็ชวนให้เราคิดต่อได้อ่ะขอฝากหักมุม สองจุดศูนย์ เอาไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ฟังกันจบครับขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมขอให้พรุ่งนี้เป็นวันหยุดที่ดีของทุกคนนะครับเจอกันครับ